มันกอดแล้วเมื่อคืน
โอ้ย กอดอยู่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 อันนี้อันนี้อันนี้เขาจะผสมพันธุ์อันนี้เขากอดอยู่กอดอยู่
<laughs> เออ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ
ท่านเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกบนะคะ ในบ้านห้วยขยุงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านสามารถเลี้ยงกบนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ รายได้ต่อปีประมาณปีละ สองแสน กว่าบาทค่ะ จะเป็นยังไงกันนั้นนะคะ พวกเราไปเรียนรู้เทคนิคในการเลี้ยงกบกับคุณแม่ด้วยกันเลยค่ะ อยากจะทราบว่าทำไมแม่ถึงได้เริ่มมาเลี้ยงกบอะค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนแม่ก็มีอาชีพทำนาปลูกพริก
ค่ะ
ใช้คนงานเยอะ เก็บพริกทีละนี่ทีละรอบ
ค่ะ
ก็ใช้แรงงานตั้งสิบกว่าคนขึ้นไป
ค่ะ
พอแม่มาเห็นเขาเลี้ยงกบ ว่ามันดีใช้แรงงานไม่เยอะไม่มีสารเคมี
อ๋อค่ะ
แม่ก็เลยมาเลี้ยงกบ
ค่ะ
ก็ลองปีแรกก็ดีค่ะ ปีที่สองแม่ก็ทำเพิ่มขึ้น มาขยายเป็นสิบถึงยี่สิบบ่อ
จากเริ่มแรกเราทำที่แปดบ่อนะคะ
จ้า
ค่ะ
แต่เพื่อนบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าแม่ทำเยอะขนาดนี้
คุณแม่ค่ะเริ่มแรกค่ะเริ่มแรกในการเลี้ยงกบต้องเริ่มทำยังไงคะแม่
ก็ทำบ่อจ้ะ
ค่ะอ่าบ่อ
ก็ต้องมีที่ทำบ่อ
ใช้เนื้อที่เยอะไหมคะ
ประมาณหนึ่งไร่จ้ะ
อ่าเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ
จ้ะ
ความกว้างของบ่อค่ะเริ่มแรกเราจะใช้กว้างคูณยาวเท่าไหร่คะ
หกคูณสามจ้ะ
อ่าหกคูณสาม
หกคูณสามเมตร สูงเมตรยี่สิบ
อายุการใช้งานมันใช้ได้นานไหมแม่
ถ้ารักษาดีก็สองปีจ้ะ
ประมาณทีนี้พอเราได้บ่อเสร็จค่ะแม่เราจะซื้อกบมาจากไหนมาเลี้ยงค่ะ
ทีแรกแม่เริ่มเลี้ยงแม่ก็ไปซื้อลูกออสไปเอามานั่นสามสิบโลจ้ะ
อ๋อลูกออสสามสิบโลเอามาเพาะเอาเอามาลงบ่อ
จ้ะสามสิบกิโลมาเพาะเองจ้ะ
ได้แปดบ่อเนาะ
จ้ะ
ค่ะแปดบ่อตกเฉลี่ยแปดบ่อเอามาเอามาบ่อละสองพันตัว
แม่ แม่ขายตอนที่รอบแรกน่ะแม่ได้หกหมื่น
หกหมื่นบาทเลยเหรอคะแม่
จ้ะ
หกหมื่นบาทนี่เราลงทุนไปเท่าไหร่คะ
แม่ลงทุนไปหัวอาหารและก็ลูกลูกออสที่ซื้อมา
ค่ะแล้วก็ไอ้
ประมาณหมื่นกว่าบาทจ้ะ
ค่ะ ประมาณหมื่นกว่าบาทอ๋อกี่เดือนเราได้ขายคะ
จ้ะ สามเดือนถึงสี่เดือนจ้ะ
โอ้สามเดือนถึงสี่เดือน
แต่ว่าเราจะขายแต่เล็กๆก็ได้ตัวละบาทก็ได้
ค่ะคุณแม่คะถ้าเรามีเนื้อที่ไม่ถึงหนึ่งไร่อะค่ะเราจะสามารถเลี้ยงกบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไอ้ที่ หนึ่งงานก็เลี้ยงได้ค่ะ
คือบ่อให้มันมีขนาดเล็กลงหรืออาจจะหรือไม่ก็เราอาจจะสามารถเลี้ยงไว้ตรงข้างบ้านหรือข้างหลังบ้านที่มีพื้นที่น้อยสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นอา อาหารในครอบครัวก็สามารถทำได้นะคะคุณแม่คะหลังจากที่หนูสร้างบ่อค่ะทำบ่อได้บ่อแล้วหนูอยากจะเลี้ยงค่ะหนูไปซื้อลูกอ๊อดมาเลี้ยงค่ะ
จ้ะ
ขั้นตอนต่อไปหนูจะต้องให้อาหารยังไงต้องเลี้ยงกี่วันถึงจะได้ขายคะคุณแม่
เราจะให้อาหารน่ะ วันหนึ่งน่ะสองครั้งเช้าเย็นให้อาหารปลาดุกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อาหารปลาดุกปลาดุกไซส์เล็กอ๋อ
ปลาดุกเล็ก เอาอย่างนี้นะคะเนาะ
ค่ะ
เอาลูกอ๊อดมาสิบกิโล
อ่ะลูกอ๊อดมาสิบกิโลค่ะแม่
เอาลงบ่อเอาให้อาหารสองสองคาบเนาะ
สองครั้งอ่ะสองคาบเช้าเย็นค่ะ
สองครั้งเช้าเย็นมัน โตขึ้นขนาดไหนมันออกกัดหางอะไรแล้วเราก็ทำทำอีกบ่อนึงแยกไปนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอาตัวโตมันออกไปอยู่นั่นดูว่ามันตัวโต
โตเท่าไหร่คะ
สามนิ้ว
อ่ะสามนิ้วสามนิ้วนี่เรา
ให้อาหารกลาง
เป็นอาหารปลาดุกกลาง
จ้ะตอนจะเปลี่ยนอาหารต้องต้องผสมกันเล็กกับกลาง อย่าเปลี่ยนไปเลยนะคะมันจะทำให้ท้องอืด
อ๋อหนูเข้าใจละ หลังจากนั้นนะคะแม่เราระหว่างที่เราเลี้ยงเราต้องเปลี่ยนน้ำมันไหมคะน้ำของกบค่ะ
เปลี่ยนจ้ะ ดูว่า สองวันเปลี่ยนไหมมันสกปรกไหม น้ำมันดำ
อืม
กบนี่ชอบสะอาด
อ๋อค่ะ
ไม่ไม่ชอบสกปรก
ค่ะ และ
น้ำดำน้ำอะไรเราต้องเปลี่ยนออกค่ะ
กบเราตอนนี้อายุประมาณสามเดือน
จ้ะ
อ่ะตอนนี้ถ้าสวเลี้ยงแล้วประมาณสามเดือนสามเดือนนี้เราขายได้หรือยังแม่
จ้ะ ขายได้แล้วค่ะ
เริ่มขายได้แล้วเนาะสามเดือนเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
อ่าน้ำหนักกี่ตัวกิโลคะแม่
สิบตัว
อ๋อสิบตัวโล
ตอนนี้สิบตัวโลเขาจะไปทำ
ค่ะ ไส้อั่วไหมเขาเรียกอั่วอั่วกบอ๋อโตกว่านี้คือประมาณสี่เดือนสี่เดือน
อั่วไส้อั่ว อั่วกบ สี่เดือนมันจะ เจ็ดตัว
เจ็ดตัวโลค่ะ
หก หกตัวถึงเจ็ดตัวโลเขาจะไป ทำกบเนื้อ
ทีนี้อยากจะรู้ราคาตลาดค่ะที่เราขาย
แม่ส่งส่งแม่ค้าที่เขามารับที่บ่อเลยนะแปดสิบบาท
ค่ะตัว โลละแปดสิบ
จ้ะ
ไอตัวไส้อั่วนี่โลขายยังไงคะ
แปดสิบเหมือนกันค่ะ
แปดสิบเหมือนกัน
จ้ะ
แล้วลูกออสล่ะคะ
ลูกออสนี่กิโลละสองร้อย
แล้วทีนี้จะมีอีกแบบอีกไซส์เล็กที่คุณแม่ว่าตัวละหนึ่งบาทอะค่ะใช่ไหมตัวละหนึ่งบาทแล้วก็นี่ก็ขายอันนี้ก็ขายเหมือนกันอะ
จ้ะ ตัวละหนึ่งบาทขายจ้ะ
คนมารับซื้อที่บ่อเลย
จะมี จ้ะ คนในบ้านเขาจะมาซื้อไปเลี้ยงกินนะนะเขาก็มาซื้อ
อ๋อ
พันสองพันพันห้าสองพัน
ค่ะ อ๋อเอาไปเลี้ยงเหมือนกันค่ะเลี้ยงไว้เป็นอาหาร
จ้ะ
นะคะอยากจะทราบว่ากบที่ฟาร์มเราค่ะเราเอาไปขายที่ไหนบ้างคะ
แม่ก็เอาไปขายที่ วาริน
ค่ะ
ตลาดห้วยขยุง
ค่ะ
ตลาด ม่วง
ค่ะ
แล้วก็ไปตลาดเออหัวเรือ
ค่ะ
จ้ะไปส่งแม่ค้าที่หัวเรือก็ไป จ้ะ
คือแต่ละวันเนี่ย คือกบเรามีเพียงพอที่จะส่งกับลูกค้าไหมคะแม่
ก็ไม่ไม่พอจ้ะพอเขามาจับนี่ ไปถึงสิบวันที่แม่เลี้ยงสามเดือนสี่เดือนนี่
ก็หมด
หมด
อ๋อไม่มี
สิบวัน
มีมีไม่พอนะคะ
ไม่พอ
ค่ะแล้ว
นี่ค่ะคือกบตัวเมียค่ะมันจะ ตัวมันจะขาวหมดตัวใหญ่ พร้อมไข่นี่จะดูข้างมันนี่นี่มันจะสากๆค่ะ จับดูแล้วมัน รู้เลยว่ามันพร้อมไข่ค่ะตัวผู้ มันจะมีกล่องเสียงจะจะไม่เหมือนตัวเมียตัวเมียจะขาวหมดเลยจะไม่มีกล่องเสียงจุดสีดำนะคะ ตัวผู้พร้อมที่จะผสมพันธุ์มันจะกอด นิ้วเราแน่นเลยค่ะมันกอดไหมนี่ มันกอดแล้วเมื่อคืน
โอ้ย กอดอยู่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 อันนี้อันนี้อันนี้เขาจะผสมพันธุ์อันนี้เขากอดอยู่กอดอยู่
<laughs> เออผสมพันธุ์ค่ะนี่ มันจะผสมพันธุ์แล้วค่ะนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงกอดได้กอดได้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมฟาร์มกบของคุณแม่สมจิตนะคะทำให้เราได้รับความรู้มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการเลี้ยงกบนะคะการเลือกพันธุ์กบและก็การผสมพันธุ์กบค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาเยี่ยมชมหรืออยากจะมาซื้อพันธุ์กบนะคะก็สามารถมาติดต่อได้ที่ไหนคะคุณแม่
บ้านห้วยขยุงตำบลห้วยขยุงอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีค่ะหรือว่าจะติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า สาม ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กับฉัน เคียงข้างกันเรื่อยไป ให้เธอทำในสิ่งที่รักให้เธอรักในสิ่งที่เข้าใจ ทุกสิ่งคือความห่วงใยจากฉันคนนี้ และนี่คือความห่วงใยจากฉันเสมอ